เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ วันนี้ผมนายโชติพชร พุ่มพฤกษ์นักศึกษา สาขาการบริหารการศึกษารุ่นที่ ยี่สิบ ครับ วันนี้จะขออนุญาตนำเสนอ
ชื่อว่าโชติ
วิทยานิพนธ์ในหัวข้อยุทธวิธีเข้าสู่ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการศึกษา
โชติพจน์หรือว่าโชติ โชติพชระโชติพจน์
กรณีศึกษาโรงเรียนประถมศึกษาในจังหวัดชัยภูมิ
โชติพจน์
โดยมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจตุรงค์ธนศรีลากูลเป็นที่ปรึกษาในวิทยานิพนธ์เรื่องนี้ครับ ความเป็นมาและความสำคัญของ วิทยานิพนธ์เล่มนี้นะครับงานวิจัยเรื่องนี้เริ่มเริ่มจากนะครับในยุคปัจจุบันนะครับสังคมของเรานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนำยุคดิจิตอลเข้ามานะครับนำเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ไอ ซี ที นะครับเข้ามาใช้นะครับในส่วนต่างๆนะครับของประเทศรวมถึงด้านการศึกษาด้วยนะครับในพรบการศึกษาแห่งชาติในบทที่เก้า ก็ได้พูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาไว้นะครับโดยกระทรวงศึกษาธิการก็ได้นำมาใช้นะครับโดยการเป็นประกาศเป็นมาตรฐานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับเพื่อการศึกษาทั้งหมด หก ด้านนะครับในตัวของผู้วิจัยเองนะครับก็เป็นหัวหน้างาน ไอ ซี ที ของทางโรงเรียนด้วยก็จึงมีความสนใจแล้วก็อยากนำด้าน ไอ ซี ที นะครับเรื่องนี้มาพัฒนาเป็นงานวิจัยเพื่อให้ออกมาเป็นยุทธวิธีสู่ความเป็นเลิศด้าน ไอ ซี ที ในสถานศึกษาครับซึ่งวัตถุประสงค์ของงานวิจัยเรื่องนี้แบ่งออกเป็นสามข้อครับข้อแรกเพื่อศึกษาการดำเนินงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของโรงเรียนที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศข้อสองเพื่อศึกษายุทธวิธีเข้าสู่ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จากโรงเรียนที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศนะครับและข้อสุดท้ายนะครับข้อสามเพื่อประเมินยุทธวิธีเข้าสู่ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจากโรงเรียนที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศครับซึ่งความสำคัญของงานวิจัยนะครับแบ่งเป็นสองด้านด้านแรกประโยชน์จากทางวิชาการนะครับก็จะได้องค์ความรู้รวมถึงสารสนเทศในการนำไปพัฒนางานในโรงเรียนนะครับและด้านที่สองนะครับประโยชน์ในการนำไปประยุกต์ใช้นะครับก็จะเป็นแนวทางรวมถึงเป็นกรอบในการดำเนินงานด้าน ไอ ซี ที ในการพัฒนาโรงเรียนนะครับซึ่งพื้นที่เป้าหมายของงานวิจัยนะครับเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศด้าน ไอ ซี ที นะครับของของจังหวัดชัยภูมินะครับโดยมีประเด็นหลักๆอยู่สามข้อนะครับเป็นการเลือกแบบเจาะจงนะครับข้อแรกคือเป็นโรงเรียนในจังหวัดชัยภูมินะครับข้อสองเป็นโรงเรียนที่เป็นแกนนำและเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานด้าน ไอ ซี ที นะครับและข้อสามคือเป็นโรงเรียนที่มีการปฏิบัติปฏิบัติเป็นเลิศนะครับมีผลงานประจักษ์และเป็นที่ยอมรับในด้านของ ไอ ซี ที นะครับซึ่งผู้ให้ข้อมูลนะครับจะมีอยู่สามส่วนส่วนแรกคือผู้บริหารสถานศึกษานะครับส่วนที่สองเป็นครูและบุคลากรนะครับและส่วนที่สามคือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานระบบ ไอ ซี ที ในโรงเรียนนั้นๆนะครับซึ่ง ยึดหลักองค์ประกอบตามมาตรฐาน ไอ ซี ที เพื่อการศึกษานะครับเป็นหกด้านนะครับด้านแรกคือด้านบริหารจัดการภายในสถานศึกษาด้านที่สองด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านที่สามด้านการเรียนการสอนด้านที่สี่ด้านกระบวนการเรียนรู้ด้านที่ห้าด้านทรัพยากรการเรียนรู้และด้านที่หกด้านความร่วมมือภาครัฐเอกชนและชุมชนนะครับจึงออกมาเป็นกรอบแนวคิดนะครับดังต่อไปนี้ในกรอบแรกนะครับเป็นการนำมาตรฐาน ไอ ซี ที เพื่อการศึกษาทั้งทั้งหกด้านมานะครับนำไปสู่ยุทธวิธีความเป็นเลิศด้าน ไอ ซี ที นะครับของโรงเรียนประถมศึกษาในจังหวัดชัยภูมิและกรอบสุดท้ายเป็นการประเมินยุทธวิธีที่ได้มานะครับ ซึ่งวิธีการดำเนินวิจัยแบ่งออกเป็นสามตอนครับ ตอนที่หนึ่งนะครับเป็นการศึกษาการดำเนินงาน ไอ ซี ที ในโรงเรียนที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศนะครับ ตัวแปรที่เข้าไปศึกษาก็จากมาตรฐานนะครับทั้งหกด้านนะครับ กลุ่มเป้าหมายในที่นี้ก็ใช้เป็นโรงเรียนสุนทรวัฒนานะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ตรงกับทางผู้วิจัยได้กำหนดเอาไว้ คือเป็นโรงเรียนในจังหวัดชัยภูมิ เป็นโรงเรียนที่มีเป็นที่แหล่งศึกษาดูงาน และเป็นโรงเรียนที่มีผลงานประจักษ์ทางด้าน ไอ ซี ที นะครับ ซึ่งเก็บข้อมูลนะครับจาก สามรูปแบบนะครับ แบบแรกคือการสังเกตและการจดบันทึก แบบที่สองคือการสัมภาษณ์นะครับ โดยใช้เทคนิค snowball นะครับ โดยการเริ่มจากท่านผู้บริหารเป็นท่านแรก ท่านผู้บริหารก็จะแนะนำท่านรองฝ่ายวิชาการนะครับ ในการบริหารงานนะครับ ท่านรองวิชาการก็จะแนะนำหัวหน้างาน ไอ ซี ที นะครับ ท่านหัวหน้า ไอ ซี ที ก็จะแนะนำบุคลากรท่านต่อๆไป นี่คือการเทคนิค snowball ในการสัมภาษณ์นะครับ โดยใช้แบบสัมภาษณ์แบบกึ่งโครงสร้างนะครับ และสุดท้ายคือการสนทนากลุ่มครับ ตอนที่สองก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เป็นการศึกษายุทธวิธีก็ศึกษาจากหกด้านเหมือนกัน แต่เปลี่ยนในข้อคำถามนะครับ เปลี่ยนจากการดำเนินงานถามถึงแนวทางในการเข้าสู่ความเป็นเลิศนะครับ ก็จะใช้ทั้งสามขั้นตอนเหมือนกันทั้งการสังเกตนะครับ การสัมภาษณ์โดยใช้เทคนิค snowball รวมถึงการสนทนากลุ่มนะครับ หลังจากได้ข้อมูลจากทั้งสองตอนก็คือตอนการหาการดำเนินงานและการยุทธวิธีนะครับ ก็จะนำข้อมูลที่ได้มาถอดความนะครับ แล้วก็มาใช้โปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ ในการจัดหมวดหมู่แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ และตอนสุดท้ายนะครับ ตอนที่สามคือการประเมินยุทธวิธีที่ได้มานะครับ ในที่นี้เราใช้ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ และผู้เชี่ยวชาญนะครับ โดยแบ่งออกเป็นนักวิชาการระดับอุดมศึกษานะครับจำนวนหนึ่งท่านนะครับ ส่วนที่สองเป็นศึกษานิเทศนะครับ ในสำนักงานเขตประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่งนะครับ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ดูแลงานด้าน ไอ ซี ที จำนวนสองท่านนะครับ และส่วนที่สามเป็นผู้บริหารและครูนะครับ ที่อยู่ในโรงเรียนที่เข้าไปเก็บข้อมูลนะครับจำนวนสองท่านรวมเป็นห้าท่านในการประเมินยุทธวิธี โดยใช้แบบประเมินความเหมาะสมและความเป็นไปได้ของยุทธวิธีนะครับ ซึ่งก็วิเคราะห์ข้อมูลในสองด้านก็คือด้านมาตรฐานความเหมาะสมและความเป็นไปได้นะครับ โดยใช้ข้อมูลค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ซึ่งผลจากการศึกษานะครับในข้อแรกนะครับ ด้านการดำเนินงานนะครับ ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของทั้งหกด้านนะครับ ในด้านแรกนะครับ ด้านการบริหารจัดการภายในสถานศึกษานะครับ ออกมาเป็นโมเดลดังภาพนะครับ ด้านการบริหารจัดการภายในสถานศึกษานะครับ แบ่งออกเป็นอีกสี่หัวข้อย่อยนะครับ หัวข้อแรกคือแผนพัฒนาด้าน ไอ ซี ที นะครับ ในที่นี้ทางโรงเรียนได้พูดถึงของในส่วนของการจัดทำโครงการ ซึ่งในโครงการก็จะมีส่วนของการติดตามและประเมินผลรวมถึงงบประมาณด้วยนะครับ ต่อมาคือเรื่องของการสร้างเครือข่ายเครือข่ายนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองและก็รัฐบาลนะครับ ซึ่งโรงเรียนนี้การที่จะได้รับความเป็นเลิศได้ส่วนใหญ่จะมาจากผู้ปกครองนะครับ จากการที่ไปสืบค้นข้อมูลมาเพราะเป็นโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่นะครับ รัฐบาลก็อาจจะไม่ได้ช่วยมากมายเท่าไหร่ เพราะงั้นผู้ปกครองจะเป็นส่วนที่สำคัญในการพัฒนานะครับ สนับสนุนในเรื่องของประมาณนะครับ ระบบสารสนเทศนะครับ จะแบ่งเป็นส่วนของ กลุ่มงานนะครับ แล้วก็พยายามอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนะครับ ส่วนของบุคลากรในส่วนนี้จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ คือบุคลากรที่เป็นครูในเรื่องของการสอนและเจ้าหน้าที่นะครับ ที่จะมาดูแลงานด้าน ไอ ซี ที นะครับ ด้านที่สองด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ด้านแรกคือเรื่องของอินทราเน็ต อินเทอร์เน็ตหรือระบบภายในนะครับ ในที่นี้จะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือจะดูแลเป็นกลุ่มงานนะครับ แล้วก็ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการที่จะสื่อสารภายในกลุ่มงานนะครับ ด้านที่สองคือเรื่องการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนแห่งนี้นะครับ จะมีห้องสำหรับใช้ให้นักเรียนได้ใช้ข้อมูล ไอ ซี ที อยู่สองส่วน ส่วนแรกคือห้องคอมพิวเตอร์จะมีอยู่หกห้องสำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ และป ห้า และป หก จำนวนหกห้องนะครับ แล้วก็จะมีห้อง ไอ ซี ที จำนวนสามห้องเพื่อใช้ให้กับนักเรียนนั้นสามารถมาสืบค้นข้อมูลหรือฝึกทักษะด้าน ไอ ซี ที ที่นักเรียนสนใจเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ จะแบ่งออกเป็นสองด้านคือซอฟต์แวร์สำนักงานนะครับ ที่ใช้ในกลุ่มงานต่างๆนะครับ รวมถึงซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการเรียนการสอนนะครับ รวมถึงการบำรุงรักษานะครับ ในส่วนนี้จะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะนะครับ คือไม่ใช่บุคลากรที่เป็นครู จะเป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะในการมาดูแลงานส่วนนี้นะครับ จะไม่ให้ครูมา แต่ว่าครูจะเป็นหัวหน้างานในการดูแล แต่ว่าคนที่จะลงมือปฏิบัติจะเป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะนะครับ แล้วก็จะมีงบประมาณสนับสนุนไปนะครับ สุดท้ายคือส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับ ในทุกๆห้องเรียนจะมีอินเทอร์เน็ตสามารถเข้าถึงได้ ทุกห้องเรียนจะมีโปรเจคเตอร์ มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สามารถรับอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ในด้านที่สามนะครับ ด้านการเรียนการสอนนะครับ ระบบแนะแนวนะครับ ระบบแนะแนวในส่วนนี้จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ทางโรงเรียนได้เปิด Facebook ออนไลน์ เพื่อที่จะรับฟังข้อมูลจากผู้ปกครองรวมถึงให้คำแนะนำรวมถึงการแนะแนว แล้วก็รวมถึงการแนะแนวตัวต่อตัวด้วยนะครับ ต่อมาคือเรื่องของการเป็นแบบอย่างของผู้เรียนตรงนี้ของผู้สอนนะครับ ผู้สอนก็จะยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมรวมถึงยึดหลักของพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เรื่องของหลักสูตรนะครับ ก็จะมีการจัดแผนการเรียนรู้ในเกือบทุกๆรายวิชานะครับ จะต้องมีการนำ ไอ ซี ที เข้าไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นคุณครูดนตรีก็จะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันที่จะไปสอนนักเรียนด้วยนะครับ รูปแบบการเรียนรู้เช่นแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ แล้วก็การใช้ ไอ ซี ที ก็จากทั้งห้องคอมพิวเตอร์แล้วก็ห้องเรียนนะครับ ด้านที่สี่ด้านกระบวนการเรียนรู้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสามด้านนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องจริยธรรมในการใช้ ไอ ซี ที ตรงนี้คุณครูเขาเน้นว่าก็เน้นไปตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ทั้งแปดข้อนะครับ แล้วก็ส่งเสริมคุณธรรมไปนะครับ ในในระหว่างการเรียนการสอนนะครับ รวมถึงการทักษะการใช้ ไอ ซี ที นะครับ ก็จะเป็นทักษะการนำเสนองานและสร้างชิ้นงาน ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผู้วิจัยเมื่อเข้าไปแล้วก็มีความประทับใจตรงที่ว่าคณะครูเวลามีงานมาจากข้างนอก สไลด์ต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งผลงานที่นำเสนอเด็กๆจะทำเอง ทั้งที่เป็นเด็กประถม เช่นเวลานำสไลด์นำเสนอ PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยฮะ คุณครูก็จะเปิดโอกาสให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการจัดทำตรงนี้นะครับ สุดท้ายคือเรื่องของการเรียนรู้ ไอ ซี ที คือใช้ข้อมูลที่หลากหลาย ใช้วิธีการที่หลากหลาย แล้วก็ยึดตามความสนใจของผู้เรียนนะครับ ด้านทรัพยากรนะครับ ด้านที่ห้านะครับ ก็คือ แบ่งออกเป็นจัดแหล่งเรียนรู้นะครับ มีทั้งระบบออนไลน์มีเว็บไซต์นะครับ รวมถึงเครื่องมือต่างๆ ก็จะแบ่งเป็นตามกลุ่มสาระ ต่างๆนะครับ ด้านสุดท้ายด้านที่หกนะครับ เรื่องของความร่วมมือ ตรงนี้ก็จะมีผู้ปกครองเป็นหลักนะครับ ที่จะได้รับงบประมาณสนับสนุนด้าน ไอ ซี ที เนื่องจากจากการที่ไปเก็บข้อมูลมาคือผู้บริหารท่านก่อนๆท่านวางแผนเรื่องนี้เอาไว้ เริ่มจากการประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษา แล้วก็มีการที่จะได้รับสนับสนุนจากผู้ปกครองนะครับ ต่อมาเรื่องของยุทธวิธีนะครับ ตรงนี้ขออนุญาตเพื่อความกระชับจะนำเสนอแต่ละด้านไปพร้อมกับสรุปผลการประเมินยุทธวิธีไปเลยนะครับ เพื่อความกระชับในการนำเสนอนะครับ ยุทธวิธีด้านแรกนะครับ ก็คือจากการไปสัมภาษณ์และการโฟกัสกลุ่มแล้วก็ไปสังเกตนะครับ ท่านทางโรงเรียนก็ให้ข้อมูลมานะครับ ด้านที่หนึ่งนะครับ ด้านการจัดการภายในสถานศึกษานะครับ เรื่องของอันดับแรกนะครับ เรื่องของแผนพัฒนา ไอ ซี ที นะครับ ตรงนี้นะครับจะต้องมีการวางแผนที่ชัดเจน แล้วก็วางแผนที่เป็นระบบนะครับ มีงบประมาณที่สนับสนุนอย่างเพียงพอนะครับ โดยมีการพิจารณางบประมาณมีการจัดสรรนะครับ ให้พอเหมาะนะครับ เรื่องของเครือข่ายนะครับ ตรงนี้จะต้อง ให้ทางโรงเรียนนะครับ มีการวางแผนที่ดีนะครับ แล้วก็ ความเสถียรต้องเป็น หลักปัจจัยสำคัญนะครับ ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้นะครับ รวมถึงการระบบติดตามนะครับ ของโครงการต่างๆ ก็ต้องให้มีคุณภาพนะครับ ซึ่งใน ผลของการประเมินยุทธวิธีด้านที่หนึ่งนะครับ ความเหมาะสมจะอยู่ที่ สี่จุดสามหก นะครับ ในระดับมากนะครับ ความเป็นไปได้จะอยู่ในส่วนของ สี่จุดสามศูนย์ นะครับ ก็คือระดับมากนะครับ ต่อมายุทธวิธีที่สองนะครับ ด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับ เรื่องแรกคือระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะเน้นเป็นกลุ่มงาน แล้วก็ควรที่จะมีฐานข้อมูลที่ให้ทุกกลุ่มงานสามารถดึงมาจากส่วนกลางได้ เช่น กลุ่มงานวิชาการก็สามารถดึงรายชื่อนักเรียนจาก งานทะเบียนได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันที่สองคือระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้ ทุกโรงเรียนที่อยากเป็นเลิศด้านนี้นะครับ ต้องมีการบริการอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมไปในทุกๆห้องเรียนนะครับ นักเรียนสามารถมี เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้จากทุกๆที่นะครับ ต่อมาเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับสำคัญที่เขาพูดถึงคือเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ยากนะครับ แต่ว่าการเข้าถึงซอฟต์แวร์ที่มีลิขสิทธิ์ก็ถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งนะครับ การเข้าถึงสื่อที่หลากหลายนะครับ รวมถึงซอฟต์แวร์ในสำนักงานก็ต้องมีความพร้อมด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องของการจัดการห้องเรียนนะครับ ก็ควรมีห้องคอมพิวเตอร์ห้อง ไอ ซี ที แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทางผู้ให้ข้อมูลบอกมาคือห้องสมุดดิจิตอลนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่แล้วก็เรื่องเป็นเรื่องที่ควรมีนะครับ ส่วนเรื่องการบำรุงรักษาควรจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะ แล้วก็มีงบประมาณที่จัดสรรได้อย่างเหมาะสมนะครับ ในการบำรุงรักษานะครับ ซึ่งในยุทธวิธีข้อนี้นะครับ ความเหมาะสมก็อยู่ใน ระดับ สี่จุดห้าห้า นะครับ ในระดับมากที่สุด และความเป็นไปได้อยู่ สี่จุดสามห้า ในระดับมากนะครับ ยุทธวิธีด้านที่สามนะครับ ด้านการเรียนการสอนนะครับ ก็พูดถึงของหลักสูตรนะครับ รูปแบบการเรียนรู้รวมถึงเครื่องมือที่ใช้นะครับ ตรงนี้ก็ให้มีความหลากหลาย ควรมีการนำ ไอ ซี ที เข้ามาใช้ในทุกๆรายวิชานะครับ เพื่อให้เด็กนั้นได้เกิดความที่จะตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ได้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ผู้สอนต้องมีแบบอย่างในด้านคุณธรรมจริยธรรมนะครับ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ แล้วก็ควรมีระบบให้คำปรึกษาที่มีความเป็นหลากหลายช่องทางนะครับ ให้นักเรียนสามารถเข้าถึงได้นะครับ ซึ่งยุทธวิธีในข้อนี้นะครับ ความเหมาะสมอยู่ที่ระดับ สี่จุดหกห้า นะครับ ระดับมากที่สุดนะครับ และความเป็นไปได้อยู่ที่ สี่จุดห้าสาม ก็คือมากที่สุดนะครับ ยุทธวิธีด้านที่สี่ครับ ยุทธวิธีด้านกระบวนการเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้ด้าน ไอ ซี ที เน้นไปที่ความหลากหลายตามความสนใจของผู้เรียนนะครับ ทักษะด้าน ไอ ซี ที คือทักษะด้านการติดต่อสื่อสารนะครับ ด้านการเรียนรู้การสร้างชิ้นงานและการประยุกต์ใช้นะครับ รวมถึงจริยธรรมก็ตระหนักได้เห็นความสำคัญของการใช้ ไอ ซี ที นะครับ ซึ่งการประเมินยุทธวิธีด้านนี้นะครับ ความเหมาะสมอยู่ในระดับ สี่จุดหก นะครับ ระดับมากที่สุดและความเป็นไปได้ สี่จุดสามสาม ระดับมากครับ ด้านที่ห้าครับ ยุทธวิธีด้านทรัพยากรการเรียนรู้นะครับ ด้านแรกนะครับ เรื่องของเว็บไซต์นะครับ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ตรงนี้สิ่งที่โรงเรียนสมคำวัฒนาที่ไปเก็บข้อมูลนะครับ คือพยายาม รณรงค์ให้คุณครูนะครับ มีเว็บไซต์ส่วนตัวในการที่จะเป็นแหล่งข้อมูลให้กับโรงเรียน เพราะงั้นท่านเลยมีมุมมองว่าคุณครูควรจะมีแหล่งเรียนรู้ที่มากกว่าห้องสมุด คุณครูจะมีเว็บไซต์ของของส่วนตัวเพื่อที่นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ในรายวิชานั้นๆได้นะครับ รวมถึงเว็บไซต์สถานศึกษาก็จะเป็นแหล่งที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลแหล่งความรู้ต่างๆที่นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับ ระบบการจัดการแหล่งเรียนรู้นะครับ ก็ควรมีการพัฒนาเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ รวมถึงระบบจัดเก็บที่เป็นระบบนะครับ ทุกคนสามารถเข้าถึงแล้วก็เข้าไปใช้ได้อย่างสะดวกนะครับ การรวบรวมสื่อนวัตกรรมนะครับ ก็ควรมีผ่านเว็บไซต์นะครับ อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้รวมถึงห้องสมุดดิจิตอลนะครับ ที่ไม่ได้รวมแค่หนังสือและอาจจะมีอีบุ๊กเพิ่มเข้ามาหรืออาจจะมี เป็นแอปพลิเคชัน หรือสื่อการเรียนรู้ต่างๆในระบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งในด้านที่ห้านี้นะครับ การประเมินด้านความเหมาะสมอยู่ที่ สี่จุดสี่ศูนย์ ในระดับมากนะครับ ด้านความเป็นไปได้อยู่ที่ สี่จุดสองสาม ในระดับมากนะครับ และยุทธวิธีด้านสุดท้ายครับ ด้านความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนนะครับ เรื่องของการให้บริการแหล่งเรียนรู้นะครับ ก็คือเหมือนเป็นการคืนกำไรให้กับชุมชนนะครับ โรงเรียนอาจจะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ปกครอง หรือว่าคนที่มีความสนใจในเรื่องของคอมพิวเตอร์หรือ ไอ ซี ที เนี่ยสามารถเข้ามาพัฒนาตนเองแล้วก็เรียนรู้ได้นะครับ รวมถึงการสร้างเครือข่ายนะครับ ในการดึงภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงชุมชนเข้ามาในส่วนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งยุทธวิธีด้านที่หกนะครับ ความเหมาะสมอยู่ในระดับ สี่จุดห้า นะครับ ระดับมาก และความเป็นไปได้ สี่จุดสองศูนย์ ในระดับมากนะครับ จึงออกมาเป็นโมเดลภาพรวมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท้ายสุดนะครับ ผลการประเมินยุทธวิธีโดยภาพรวมนะครับ ความเหมาะสมอยู่ที่ สี่จุดห้าหนึ่ง ก็คือระดับมากที่สุด และความเป็นไปได้อยู่ที่ สี่จุดสามสอง ระดับมากนะครับ ในส่วนของการอภิปรายผลนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผลการศึกษาการดำเนินงานด้าน เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับพบว่าความสัมพันธ์ของแต่ละองค์ประกอบนะครับทั้งหกองค์ประกอบด้าน ไอ ซี ที นะครับเป็นแบบฉบับและเป็นลักษณะที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนนะครับเพราะว่าทางโรงเรียนก็มีวิสัยทัศน์ด้านการนำ ไอ ซี ที มาใช้นะครับจึงมีการดำเนินอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับ คุณจุฑามาศ กาญจนธรรมและเด่นชเนติยังนะครับที่ ศึกษางานวิจัยนะครับจากผู้เชี่ยวชาญที่มีความเห็นเกี่ยวกับรูปแบบนะครับการสร้างศักยภาพผ่านระบบ ไอ ซี ที นะครับที่จะมาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการเรียนการสอนรวมถึงการพัฒนางานโครงสร้างพื้นฐานของทางโรงเรียนนะครับในข้อสองนะครับผลการศึกษายุทธวิธีเข้าสู่ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับพบว่าความสัมพันธ์ของการเกิดยุทธวิธีนะครับประกอบด้วยทั้งหกด้านนะครับโดยเนื่องจากผู้บริหารนะครับจะต้องนำนโยบายนะครับจากทางภาครัฐนะครับทางด้าน ไอ ซี ที นำสู่การปฏิบัตินะครับจากการพัฒนาครูพัฒนานักเรียนนะครับผ่านการเรียนการสอนนะครับโดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือนะครับซึ่งก็สอดสอดคล้องกับกรศินีทิติกรประภาพงศ์นะครับและปิยนาถบุญมีพิพิธนะครับพบว่าการวางแผนกลยุทธ์หรือว่ายุทธวิธีเพื่อขับเคลื่อนเข้าสู่เป้าหมายในการพัฒนางานของโรงเรียนนะครับก็คือการนำเอา ไอ ซี ที นะครับเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับในการกำหนดเป้าหมายของโรงเรียนในส่วนของวิสัยทัศน์นะครับให้โรงเรียนนั้นมีให้โรงเรียนนั้นเป็นผู้นำด้าน ไอ ซี ที นะครับเพื่อการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียนนะครับและการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบนะครับและข้อที่สามนะครับผลการประเมินยุทธวิธีเข้าสู่ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารพบว่าความเหมาะสมโดยภาพรวมนะครับอยู่ในระดับมากที่สุดนะครับ สี่จุดห้าสาม และความเป็นไปได้อยู่ในระดับมากนะครับ สี่จุดสามสอง นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะ สอดคล้องกับ คุณกิติพกิติพรเนาสุวรรณและชัยรัตน์จุนปาโลนะครับเพราะว่าผู้บริหารสถานศึกษานะครับควรให้ความสำคัญกับ ไอ ซี ที เพื่อวางแผนนะครับและนำไปเป็นแนวปฏิบัติที่ดีในการพัฒนาการศึกษาในสถานศึกษานะครับโดยการนำนโยบายนะครับมาจัดทำแผนกลยุทธ์ของทางโรงเรียนให้ชัดเจนโดยบูรณาการเข้าจับเข้ากับการจัดการศึกษาทั้งระบบครับ ข้อเสนอแนะนะครับในการ ในวิจัยครั้งนี้นะครับข้อหนึ่งนะครับคือจาก ผลวิจัยนะครับพบว่าการบริหาร ไอ ซี ที ในโรงเรียนนะครับที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศเป็นการบริหารที่มีลักษณะเฉพาะตามบริบทของโรงเรียนดังนั้นโรงเรียนควรมีโครงการที่ส่งเสริมให้ครูได้มีส่วนร่วมนะครับในการพัฒนาวิชาชีพนะครับระหว่างโรงเรียนเครือข่ายเพื่อให้ครูเปิดโอกาสได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้และนำความรู้ตัวอย่างในการเรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมในการเรียนการสอนนะครับข้อสองคือ ผลจากการวิจัยพบว่าผู้บริหารควรนำนโยบายและ การพัฒนา ไอ ซี ที นะครับให้เป็นรูปธรรมอีกทั้งควรมีการกำหนดมาตรฐานและวิธีการประเมินคุณภาพการบริหารงานด้าน ไอ ซี ที นะครับรวมถึงโครงสร้างการบริหารงานให้มีความยืดหยุ่นและเหมาะสมของแต่ละสถานศึกษานะครับและข้อ สาม จากผลการวิจัยพบว่าการสร้างเครือข่ายระบบ ไอ ซี ที ของสถานศึกษาในสังกัดสามารถนำระบบมาใช้ร่วมกันได้และควรพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถนะครับในการใช้นะครับทั้งภายนอกและภายในสถานศึกษานะครับข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไปนะครับข้อหนึ่งคือควรมีการศึกษาและวิจัยรูปแบบการใช้เทคโนโลยีในการบริหารงานของแต่ละกลุ่มงานนะครับเพื่อที่กลุ่มงานจะได้มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับและเป็นแนวทางให้โรงเรียนอื่นๆนะครับในการนำไปพัฒนานะครับและข้อสองคือควรมีการศึกษาและวิจัย นะครับปฏิบัติการจากกลุ่มตัวอย่างที่มีความแตกต่างกันเช่นอาจจะแบ่งตามกลุ่มของโรงเรียนขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับเพื่อให้ผู้ที่ศึกษาเองมองเห็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนด้าน ไอ ซี ที นั้นในมุมมองที่แตกต่างนะครับก็และสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาตามบริบทของตนเองได้ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ